โอ้ครับไซส์สวยครับ
โอ้เฮ้ยถูกทับที่ชาติเลย
แหม หลุดไป2ตัวครับไม่ได้ ตามอีก2อู้ไม่ได้เอา gripper มาด้วย
เอกก็เอานะ
นี่ gripper พี่ต้อง
ไม่ gripper เอาไม่ gripper
โอ้ไซส์สวยครับ ชะโดบินครับอันนี้ชะโดบินครับไม่ใช่กระพงบินนะครับวันนี้เรามาชะโดบินกัน
ต้มโดนดี
โอ้ยให้มันลงตักกันสิอ่ะ
ไหน gripper ก่อน
เดี๋ยวลงให้แกด้วย
โทรศัพท์ไป
มันลื่น
อ่ะมันถึงจะไม่เตือนนี่
ไม่ใช่กูมือเดียวไง
บอกแล้วต้องเจอดีโอ้ มั่วเป็นลมเลย
โอ้
โอ้
อะไร
โอ้ ดูหน้าเลยครับ
3 ตัวแล้วครับ
โอ้
โอ้มันจะได้งามเฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่